สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า เช้าก็บ่เช้าดอกพี่น้อง 9 โมงกว่าๆ จ้า <laughs> ยายโสยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่เนาะ กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่จ้า ซุมื้อซุเว็นก็ไปทำงานเนาะ พี่น้องก็สิเห็นยายโสไปทำงาน บาดนี้สิมาฝอยสู่ฟัง ฝอยเรื่องใด เรื่องไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ ไปเฮ็ดงานมาก็มาเว้าพื้นหมู่เฮ็ดงานก่อนบาดทีนี้ <laughs> มา มา ผู้ใดมักฝอยละมา อันมื้อวานนี้ไปทำงาน บาดทีนี้ อันหมู่เพื่อนร่วมงานนั่นแหม เพื่อนร่วมงานก็ถูกหัวหน้าเอิ้นไปตักเตือนเนาะ เขามีเรื่องกันล่ะพี่น้อง คือเฮาเฮ็ดงานส่วนหลายเนาะ เฮ็ดงานส่วนหลายกับคนหลายคนจั่งซี้ เดี๋ยวผู้หนึ่งก็มีเรื่องกับผู้หนึ่ง เดี๋ยวผู้หนึ่งก็มีเรื่องกับผู้หนึ่งเนาะ ถ้าผู้ใดใจร้อนแหน่จั่งซี้นะ ผู้ใดบ่อดบ่ทนแหน่ก็ คือว่าบ่ปล่อยผ่านแหน่จั่งซี้ก็สิมีเรื่องดู๋ๆ จั่งซี้นะ มื้อวานนี้เป็นฝรั่งผู้หญิง ฝรั่งผู้หญิงกับคนต่างชาติอีกคนหนึ่ง อันนางนั้นมาจากไสบุ มาจากอิรักหรือมาจากไสนี่ล่ะ ก็เขาก็มีเรื่องกัน เขาก็เว้ากันแฮงอีหยังนั่นล่ะ ด่ากันนั่นล่ะ พี่น้อง ด่ากัน <laughs> บ่ว่าแต่คนไทย บ่ว่าแต่ฝรั่ง บ่ว่าอีหยัง แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ไสก็คือกันนั่นล่ะ ถ้าเฮาบ่อดบ่ทนเนาะ คือฝรั่งน่ะ บางคนน่ะ ผู้หญิงบางคนน่ะ ผู้ที่มีอายุแหน่น่ะพี่น้อง ส่วนมาก ยายโสสังเกตเบิ่ง ส่วนมากนี่เขาเจ้าสิมักเว้าดู๋จั่งซี้นะ เว้าดู๋ บาดนี้ก็บางคนก็เหยียดคนต่างชาติจั่งซี้นะ ต่างชาตินี่คือไผ คือพวกหัวดำๆ คือหมู่เฮานี่ล่ะ คือจั่งคนไทยคนหยังมาแต่ต่างชาติจั่งซี้ล่ะ เขาเหยียดภาษาเหยียด ผู้ลางคนก็ดีดีเด้อ ก็บ่ได้เหมารวมหมด ผู้ลางคนก็ดี แต่ว่าก็หลายคน หลายคนที่เขา คือถ้าเฮาไปเฮ็ดงานกับฝรั่งใหม่ๆ นี่ คือความอดทนสูงขนาดเลยเด้ ผู้ใดที่เคยไปเฮ็ดงานเนาะ ผู้ใดที่เคยมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนี่ก็เคยเข้าไปในดงฝรั่งเลยจั่งซี้นะ บ่ได้เฮ็ดงานกับคนไทยจั่งซี้นะ คือเข้าไปในดงฝรั่งเลย บัดนี้ภาษาเฮาสิกะด้อยกว่าเขา หนึ่ง เฮาเป็นภาษาเฮาก็เว้าบ่ได้ดีคือเขา แล้วก็งานเฮาก็ใหม่นำ บาดนี้ส่วนเฮาสิไปเรียนรู้ ปาดไปเรียนรู้กับฝรั่งนี่ ยิ่งบ่มีคนไทยนำกันเนาะ ที่บอกแนะนำนี่ก็คือ สุดๆ เลยล่ะ สุดๆ เลย บาดนี้ บาดทีนี้คือความอดทนสูง งานเฮาก็บ่ได้เก่งแม่นบ่ บาดนี้ ภาษาเฮาก็บ่เก่ง บาดนี้ก็คือคอยเรียนรู้ไป เรียนรู้ไป บาดทีนี้ถ้าไปเจอคนไทยเฮ็ดงานกับฝรั่งอยู่ก่อนแล้ว บาดทีนี้ บัดไปนำฝรั่งออดหลอดเด้ ผู้ลางคนน่ะ ถืกผู้บ่ดี ถืกคนไทยบ่ดีนำกันน่ะนะ <laughs> ไปนำฝรั่งออดหลอดว่าเจ้าของเก่ง เจ้าของดี เจ้าของอยู่ก่อนแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้เด้ บาดนี้ ตีคนไทยนำกันจั่งซั้นก็มี คือยายโสก็ผ่านมาแล้วจ้ะ ผ่านมาแล้ว คือเฮาต้องใช้คำว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอเนาะ มันจั่งค่อยสิเฮ็ดการเฮ็ดงาน กว่าจะมาจุดนี้ได้ กว่าจะได้เป็นพนักงานประจำได้ มันบ่แม่นง่าย บาดทีนี้อยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็ขอสัญชาติน่ะ ก็มาขอยากแฮงบาดนี้ แต่สมัยพวกยายโสมาบาดนี้ ผัวการันตีให้ก็ได้แม่นบ่ ผัวการันตีให้ คือว่าเมียบ่มีการมีงานเฮ็ดจั่งซี้ ผัวมีงานเฮ็ด ผัวการันตีให้ได้จั่งซี้ก็ได้สัญชาติเลยจั่งซี้นะ ทุกมื้อนี้ต้องมีงานประจำเป็นของเจ้าของ งานพาร์ทไทม์ก็บ่เอาอีกบาดนี้ กฎหมายออกมาใหม่นี่ ยากคักกว่าเก่าอีกบาดนี้ คือเด็กน้อยน่ะที่ติดแม่มาเนาะ เด็กน้อยเนี่ยที่ติดแม่มาน่ะ คือจั่งอายุฮอด 18 ปีแล้ว บาดนี้ คือบ่มีการมีงานเฮ็ด คือส่งกลับไปหลาย ส่งกลับไปไทยหลายจั่งซี้นะ ก็ซะมายากแท้ซั้นเดะ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ก็ได้ กว่าเก่าก็คือ นี่ล่ะเขาสิเอาคนอพยพออกจั่งซี้นะ คนอพยพ ทีแรกก็อ้าแขนรับเขาแม่นบ่ อ้าแขนรับเขามาหลายๆ หลายๆ หลายๆ บาดทีนี้ก็ล้นประเทศตั๊วบาดนี้ ล้นประเทศแล้วสิเอาคนออกกันตั๊วบาดนี้ หมู่เฮาก็คนไทยคนหยังก็เลยพลอยติดร่างแหไปนำเขา เพราะว่าเขาสิเอาคนอพยพออก เพราะว่ามันค่าใช้จ่าย ค่าภาษีอิหยังเขามันส่วนต่างมันหลายจั่งซี้นะ เขาก็สิพยายามคัดคนออก คัดคนออก บาดนี้หมู่เฮาก็เลยพลอยเดือดร้อนไปนำ ก็เลยความอดทนก็เลยสูงกว่าเก่า ผู้ลางคนก็ได้วีซ่าผู้อยู่อาศัยได้ก็ต่อแล้วต่ออีกอยู่ล่ะ ต่อ 2 ปี ต่อแล้วต่ออีก วีซ่า UT เนาะ ที่อยู่อาศัยเนาะ ก็ต่อแล้วต่ออีก ฮอด 2 ปีแล้วก็ไปต่ออีกจั่งซี้นะ ก็เลยบ่พอสิได้สัญชาติจักเทื่อเนาะ มาอันหม่องเฮ็ดงานต่อก่อน ผู้ลางคนน่ะ เขามองหมู่เฮาน่ะ ก็เบิ่งเอาโลด อันพม่า เขมร อิหยังไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนั่นน่ะ ก็คล้ายๆ กันล่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องพิสูจน์ พิสูจน์ให้เขาเห็น เฮาต้องเก่งกว่ามัน <laughs> เฮาต้องเฮ็ดให้เฮาเก่งกว่ามัน เฮาต้องสปีดโต บาดทีนี้คือว่า ถ้าเฮาบ่พยายามที่เก่งที่สปีดโตเจ้าของที่เฮาต้องเฮ็ดได้จั่งซี้นะ กว่าเขาสิยอมรับเฮาเด้ บ่แม่นง่ายๆ กว่าเขาสิยอมรับเฮาบ่แม่นง่ายๆ เฮาต้องใช้ความสามารถของเจ้าของ ใช้ความอดทน หรือคือขยันนั่นล่ะ ไปเอาชนะใจเขาให้มันได้จั่งซี้นะ มันจั่งค่อยได้มายืนอยู่จุดนี้ได้จั่งซี้นะ ทุกมื้อนี้ก็สบาย คือว่าสบายอิหยัง สบายในการเฮ็ดงาน คือว่าเฮาเรียนรู้งานได้แล้ว คือเฮาสามารถสอนเด็กน้อยใหม่ๆ ที่เข้ามาเฮ็ดการเฮ็ดงานได้แล้วจั่งซี้นะ ก็คือเฮาอยู่โดนแล้ว นี่ก็คือความอดทนของเจ้าของนี่ล่ะ ความอดทน เฮาบ่ต้องไปถอยมันเนาะ ถ้าเฮาใจถอยแน่ โอ้ย อยู่บ่ได้ดอก ผู้นั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพื่อนร่วมงานบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ มันมีหมดซุหม่อง มันมีหมดซุหม่อง ถ้ามันบ่อีหลีเติบก็อยู่มันจั่งซั้นล่ะ บ่อยู่มันจั่งซั้นล่ะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็เฮาก็เฮ็ดตามหน้าที่เฮา ฮอดเวลามาเฮาก็เลิกงานจั่งซี้นะ ตื่นขึ้นมาเฮาก็ไปเฮ็ด ทำหน้าที่เฮาให้มันดีที่สุดจั่งซี้นะ มันก็ให้หัวหน้าเห็นว่าเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นดี เฮาตั้งใจอีหลีอีหลอจั่งซี้นะ อิหยังมันก็แพ้ความดีเบิดล่ะ ซุมฝรั่งหมู่นั้น ซุมใจแข็งๆ นั่น ซุมฝรั่งนี่ แม่นมันสิใจแข็งปานใดก็ซ่าง มันสิบ่ดีปานใดก็ซ่าง เฮาเฮ็ดดีใส่มันแล้วมันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาทำความดีไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ บ่ต้องไปอิหยัง คือเฮาเฮ็ดหน้าที่เฮาดีที่สุด มันก็ยอมรับเฮาคือเก่า ซุมเว้าบ่ม่วน ซุมบ่ดีนั่นนะ <laughs> เขาก็ ผู้ใดมันก็มักความดีเบิดนั่นล่ะ แต่มันเว้าบ่ม่วน มันก็ยังมักคนเว้าม่วนเด้ ผู้ลางคนนั่นน่ะ ให้คิดไปส่ำนั้น คิดบวก คิดบวกหลายๆ ไปเฮ็ดงานน่ะคิดบวกหลายๆ เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกน่ะมันก็ บ่ว่าแต่เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกดอก เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยคือกันล่ะ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนี่ มันสิอดทนสูงคักกว่าอยู่เมืองไทยอีก อดทนสูงคัก เพราะว่ามันมีหลายๆ อย่างที่ด้อยกว่าเขาจั่งซี้นะ หลายๆ อย่างที่ด้อยกว่าเขาเนาะ อยู่กับใจเนาะ คือจั่งว่าเฮา โอ้ย คือหนาวแท้ คือหนาวแท้ เฮาก็หาเสื้อหนาๆ นุ่งเอา คือหนาวแท้ อากาศคือบ่ดีแท้ เมืองนอกเมืองนา ถ้าเฮาคิดไปจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้พลังใจเฮาลบเด้ ถ้าเฮาคิดว่า โอ๊ย อยู่เมืองนอกนี่มันจะแม่นมันเงียบสงบ อากาศดีเนาะ หน้าร้อนหน้าหยังนี่ก็จะแม่นบ่อึดแนวเฮ็ด จะแม่นดอกไม้นี่จะแม่นงาม จะแม่นอิหยังนี่ เฮาคิดแบบนี้เฮาก็พออยู่เด้ มันก็สู้มีงานอยู่เมืองนอกบ่ได้ดอก ยายโสบวกลบคูณหารเบิ่งแล้ว รายได้มันต่างกันกับเมืองไทย รายได้มันต่างกัน มีงานเฮ็ดแล้วน่ะ อย่าฟ้าวถิ่มงานไป อย่าฟ้าวฆ่าตัวตายมันต่อไป จั่งค่อยเก็บเงินหลายๆ ซะก่อน จั่งค่อยไปอยู่เมืองไทย จั่งใดมันเสียดายเด้ มีงานมีหยังเฮ็ดแล้วน่ะ คือจั่งหมู่หลายคนว่า โอ้ย อยากพักผ่อน อยากไปอยู่เมืองไทยว่าซั่น ถิ่มการถิ่มงานไปแล้ว ไปอยู่ 4-5 เดือนแล้วก็ไปบ่รอดก็ฟ้าวมากลับมาเฮ็ดงานคือเก่า รายได้มันต่างกันเด้ แม่นบ่ ไปอยู่เมืองไทยมันก็มีแต่หมดกับหมด แม่นแท้ ไปใหม่ๆ เพิ่นยังอยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แม่นบ่ อยากไปหาซื้อนั่นซื้อนี่ เห็นหยังก็ซื้อ ซื้อ บาดนี้เงินก็เบิดซั่นตั๊ว บาดนี้ฟ้าวมาเฮ็ดงานคือเก่า หยังถือว่าใจร่มๆ ไว้ ใจเย็นๆ ไว้ มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง มาโซกัน ฝอยฝอยฝอย <laughs> นุ่งเสื้อพัทยาพุ้นเด้ เสื้อซื้อมาแต่พัทยา ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ไปหาซื้อเสื้อซื้อกระเป๋า กระเป๋าอยู่พัทยา ก็มีเขาเขียนป้ายว่าพัทยา ปะนะว่าก็เลยไปซื้อ ซื้อมาแล้วพายได้ 3 มื้อหูขาด <laughs> กระเป๋าเพิ่นก็ได้ โอ้ย บ่สมไปต่อแม่ค้า เอา ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า